Welcome to the Hoop Different NBA Weekly Podcast, a whole week of basketball in 30 minutes. สวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Hoop Different นะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ แอดมินบิวนะครับ ใน NBA Weekly Podcast week นี้เป็น episode ที่เท่าไหร่ละ 12 นะครับ โอ้เร็วมาก 12 episode แล้ว ก็เรียกได้ว่า NBA ช่วงนี้นี่ ที่ผมบอกทีที่แล้วว่ากลับมาเข้มข้นแล้วเนี่ย อาทิตย์นี้เนี่ยกลับมาเข้มข้นมากกว่าเดิมอีกนะรู้สึกว่าลีกกลับมาแล้วจริงๆ ดูแล้วสนุกมากนะครับ วีคที่ผ่านมาเรียกได้ว่าเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะมากมายไปหมดนะครับ การที่จะสรุปในครึ่งชั่วโมงแล้วครบทุกเรื่องเนี่ย บอกเลยว่ายากนะเรื่องบางเรื่องผมก็เลยจะไปพูดในไลฟ์แทนนะครับ โดยเฉพาะเรื่อง New York Knicks เนี่ย disclaimer ก่อนเลย แจ้งไว้ก่อนเลยใน podcast นี้ episode นี้ผมคงจะไม่พูดถึงทีมทีมนี้นะครับ ถ้าอยากไปติดตามฟังผมด่าทีมนี้เนี่ยไปฟังกันได้ในคลิปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ที่ชื่อว่าขอพูดถึง Knicks และ Randle หน่อยนะครับ ให้พูดพร่ำทำเพลงตามปกคลิปเลยครับ The Euro League คือผมรู้สึกว่าคงไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกที่รู้สึก น่าจะหลายท่านน่าจะรู้สึกเหมือนกันนะครับว่า 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันเหมือนมีการเปลี่ยนถ่ายขั้วอำนาจของสัญชาตินักบาสหมายถึงแบบจำนวนนักบาสที่เก่งในลีก แต่ก่อนก็มีแต่อเมริกัน คนอเมริกันจ๋าๆเลย เกือบ 90-100% เนี่ย เดี๋ยวนี้มันลดลงมาแล้วนะครับ ก็ลองคิดง่ายๆว่า MVP 2 คนล่าสุด 3 ปีล่าสุด เป็นคนยุโรป นิโคลา โยคิช ยานิส แล้วก็ยานิส ย้อนไปอีกปี ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย ผู้เล่นยุโรปหลายคนเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าก็มีชื่อเป็นตัวเต็ง MVP เกือบทุกปี โดยเฉพาะปีนี้ก็ไม่พ้นหน้าเดิมๆครับ โยคิช ยานิส โกแบร์เนี่ย จริงๆก็พูดถึงโกแบร์เลยก็ได้ โกแบร์เนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้มีชื่อใน MVP race แบบชัดเจนว่าอุ้ยเขาคือหนึ่งในตัวเต็ง แต่สำหรับผมเนี่ย เหมือนที่เคยไปคุยในช่องก๊อตอะว่าเขาก็เป็น valuable player คนหนึ่ง เป็นผู้เล่นที่มีคุณค่าคนหนึ่งเลย สังเกตได้เลยครับ ตอนที่แจ๊สขาดโกแบร์ไปเนี่ย ประมาณ 9 เกมหรือ 10 เกมได้ Defense เกมรับของพวกเขาเนี่ย เรียกได้ว่าตกไปอยู่อันดับ ท้ายๆของลีก แล้วก็แพ้รัวๆ จนตอนแรกเนี่ย ที่รั้งอันดับ 3 ฝั่งเวสต์อยู่ดีๆเนี่ย ทำไปทำมาครับ ก็รูดลงมา ตอนนี้ล่าสุดโดน เมมฟิสแซงไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่พอโกแบร์กลับมาเนี่ย โอเค ก็ไม่ได้เรียกว่าฟอร์ม อุ้ย กลับมาดีเดย์อะไรเหมือนตอนแบบ ช่วงต้นๆ ซีซั่น ที่ว่าเขา โอ้โห แจ๊สนี่มาเนิบๆมาเงียบๆ ถึงแม้ว่าจะมีแพ้อะไปแพ้ lakers แบบเด๋อๆอะแล้วก็อย่างวันนี้เนี่ย แพ้ goldenstate แบบเรียกได้ว่า โอ้โห ก็เฉือนนะครับ แพ้แค่2แต้มนะ รู้สึก หรือเปล่า น่าจะใช่ ก็ไม่ได้แบบฟอร์มรูดอะไรมากมาย แค่ยังคำชัยชนะไม่เจอ อาจจะมีปัญหา ที่ locker room ก็ได้ อาจจะมีปัญหาระหว่างผู้เล่นกันเองก็ได้ แต่ Impact ของโกแบร์เนี่ย ชัดเจนนะครับว่าถ้าแจ๊สไม่มีโกแบร์ พัง นะครับ น่าจะวันพุธที่แล้ว เอ้ย พฤหัสที่แล้ว เวลาบ้านเราวันพุธบ้านเขา เกมทั้งลีกวันนั้นเนี่ยมี10กว่าเกมได้ วันนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น European Night เลย ก็คือผู้เล่นที่เป็นสัญชาติยุโรปเนี่ย โชว์ฟอร์มเทพกันทุกคน คนแรกเลยครับ คืนนั้นเนี่ย Giannis กดไป 33 แต้ม 15 rebound 7 assist ในการชนะ Memphis Grizzlies ไป ทีมที่หลายๆท่าน หลายๆคนรวมถึงผมด้วยมองว่าพอจะขึ้นมาต่อกรกับทีมระดับ elite ระดับเทพของลีกได้ แต่ Giannis ก็โชว์ให้เห็นว่าเขาก็ยังเป็น Giannis อยู่ ยุโรปคนที่1นะครับ ในค่ำคืนนั้น คนกรีกนะครับ สัญชาติกรีก จากประเทศกรีซนะครับผม Giannis อันเตโตคุมโป คนที่2 เด็ดไม่แพ้กัน ลูก้า ดอนซิช ดอนชิชครับ ดอนชิช ไม่รู้อ่านยังไงนะ แต่ผมชอบอ่านว่าดอนชิช กดไป 41 แต้ม 14 rebound 7 assist ใส่แรปเตอร์ ไม่ใช่เกมขาด เกมไม่ได้ขาดด้วยนะครับ จบแค่ 4 แต้มนะครับ เกมนี้ หมายถึงห่างกันแค่ 4 แต้ม ก็ชัดเจนครับ ผมว่าลูก้าเนี่ย คำฟอร์มเจอแล้ว มาเวริกนี่ก็เรียกได้ว่าแทบจะทะยานขึ้นมาเลย มาเคาะประตูอันดับ 4 แล้ว นะครับ ตอนนี้โอเค อาจจะไม่ได้ใกล้ขนาดนั้น แต่ 10 เกมหลังสุด เขาชนะ 8 แพ้ 2 ตามแจ๊สที่อยู่อันดับ 4 อยู่แค่ 3 เกม ถ้าแจ๊สยังฟอร์มแบบนี้อยู่ แล้วลูก้า คงฟอร์มระดับเทพไว้ได้ บวกกับพอซิงกิส ที่ถ้าเล่นดีๆ เขาก็โอเค ไม่แน่ครับ ดัลลัส มาเวริกส์ อาจจะแซงขึ้นมาอยู่ที่ 3 ก็ได้ คนต่อมาในค่ำคืนนะครับ ผมย้ำนะครับ นี่คือค่ำคืนเดียวกันหมดเลย นิโคลา jokic นะครับ เซนเตอร์ MVP ปีที่แล้วจากประเทศเซอร์เบีย กดไป 49 แต้ม 14 rebound 10 assist ใส่ลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์ส รวมไปถึงลูก assist ลูกสุดท้ายของเกม ที่ผมมองว่าแม่งส่งแบบเทพมากเว้ย มีตัวเข้าไปรุม 2 ตัว แล้วก็ไม่ได้อยู่ใกล้แอรอนกอร์ดอนเลยนะ แอรอนกอร์ดอนนี่เหมือนจะไปหลบมุมไว้เลย แต่แกก็ยังส่งให้ไปได้ เอาจริงๆ ถ้าเป็นใน 2K เนี่ย ทุกคนให้ passing Jokic เท่าไหร่วะ เป็นผมผมให้แบบเต็ม 99 ใช่ไหม ผมว่าไม่ต่ำกว่า 96 97 เลย passing ของ Jokic นะ คือกดส่งอ่ะ มั่นใจได้เลยว่าไม่ออก ไม่ turnover ก็เป็นนักเก็ตชนะไปในที่สุดนะครับ 130-128 แต่ถ้าเรามองไปดูอีกฝั่งบ้าง คนในรูปนี่แหละครับ อีวิก้าซูบัต ผมไม่แน่ใจนะว่าอีวิซ่าหรืออีวิก้านะครับ ซูบักเนี่ยกดไป 32 แต้ม 10 rebound 3 assist เซนเตอร์จากประเทศบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนา โอ้โห แทบจะเรียกได้ว่าต่อกรกับ jokic ได้เลย บิ๊กซูนี่ก็อาฉายาของซูบักคือบิ๊กซูนะครับ ผมชอบเรียกบิ๊กซู บิ๊กซูนี่ก็ไม่รู้เรียกว่า breakout หรือยัง คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ คือแต่สำหรับผมว่าเขายังไม่ breakout นะ คือถามว่าเก่งไหม ผมว่าเก่ง ใช้ได้เลยแหละ แต่แค่ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ ผมว่าด้วยระบบทีมด้วยอะไรด้วยแหละนะครับ กี่คนแล้ว คืนนั้นน่ะ ยานิส ดอนชิช ซูบัก jokic 4 แล้ว มีอีกคนครับที่เราไม่พูดไม่ได้ อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก เขาคือโดมาทัส ซาโบนิสครับ frontcourt จากประเทศลิทัวเนีย เอาชนะ ลอสแอนเจลิส lakers ของ lebron james ไปได้นะครับ 111-104 วันนั้นแกกด triple double ครับ 20 แต้ม 12 rebound 10 assist ผมเคยมองว่าแกเป็นผู้เล่นแบบระดับ B ไว้ แต่ตอนนี้คงไม่ใช่แล้ว อาจจะแบบ B บวก A ลบแล้ว โหดจริง คือ แล้วที่สำคัญคือเขาเคยได้รางวัล การแข่งขัน Skill Challenge ใน All Star รู้สึกจะปีที่แล้ว เป็น Big Man เป็น Big Man แต่ได้ Skill Challenge ก็ต้องคล่องระดับไหน ก็ลองคิดดูนะครับ เนี่ยครับ ค่ำคืนนั้นมีผู้เล่น 5 คน เรียกได้ว่าก็เกือบค่อนลีกครับ ผู้เล่นยุโรปโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในลีกนี้ ย้ำอีกครั้งครับว่า jokic และยานิสคือ 2 MVP คนล่าสุดของลีก วันนี้ผมมีโพสต์ ลงไปใน Facebook นะครับให้กดเลือกใครเป็น MVP ของคุณณตอนนี้ ตอนนี้รู้สึก jokic จะนำอยู่ มันแปลว่าหลายคนเนี่ยเริ่มมองแล้วว่าเฮ้ยไม่ได้มองผู้เล่นอเมริกันเป็นเจ้าลีกอีกต่อไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นในโอลิมปิกเนี่ยโห อเมริกานี่ทีมชาติสหรัฐนี่โชคดีนะครับว่าได้ Kevin ดูแรนต์เปิดร่างทองเข้ามา ได้จูฮอลิเดย์ ช่วยอีกแรง สองคนนั้นเป็นแรงสำคัญ ช่วยให้สหรัฐเนี่ยยังคงเป็นเจ้าเหรียญทองอยู่ ถ้าไม่ได้ก็จบนะครับอาจจะอย่างว่าเซอร์เบียกับกรีซไม่ได้ไปด้วยนะครับ เรามาพูดกันถึงเหตุการณ์กันในสัปดาห์ที่ผ่าน มาบ้างแล้วกันนะอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้ อยู่ใน mainstream media ไม่ได้แบบอยู่ในสื่อหลักมากผมอยากพูดครับ มันคือเหตุการณ์ที่แอนโทนี เอ็ดเวิร์ดส์โดน2 เทคนิคอล ใน1วินาที ในเกมที่มินนิโซตาทีมวูฟเนี่ยออกไปเยือนแอตแลนตาฮอคส์ วูฟเนี่ย ก่อนจะเจอฮอคเนี่ยชนะ newyork มา ในนอกบ้านนะครับชนะ newyork ที่บ้าน newyork back to back night ด้วยเล่นเกมติดกันไปเยือนฮอคส์ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยทีมที่อายุน้อยๆทีมที่มี core ของทีมเนี่ยเสาหลักของทีมเนี่ยเป็นเด็กอายุน้อยๆเนี่ย มันเป็นเรื่องค่อนข้างยากที่จะ ชนะ back to back แล้วไปเล่นนอกบ้าน on the road trip แต่เกมนั้นเนี่ย ครึ่งแรกเนี่ย Timberwolves เรียกว่านำอยู่10กว่าแต้มเลย ก็คือเรียกได้ว่าแบบ ก็ครองเกมระดับหนึ่ง พอเข้า Q3 มาเปิดมาได้ครึ่งทางประมาณครึ่งทางเหลือมัน 6-7 นาทีเนี่ย แอนโทนี เอ็ดเวิร์ดส์เนี่ย ลุยเข้าไป วงใน แล้วก็โดน ฟาวใส่นะครับ ก็ hard foul มันก็คง hard foul แหละแล้วเอ็ดเวิร์ดส์ก็ไปแสดงอาการไม่พอใจ ก็โดนผู้ตัดสินเนี่ยครับโบแลนเนี่ย เป่า ให้ technical ครั้งที่1แล้ว1วินาทีต่อมาก็เป่าให้อีกอันหนึ่งเป็น technical อันที่2ไล่ออกไป จบเกมเนี่ยทางลีกเขาก็ออกมาบอกว่าเนี่ย เทคนิคอลครั้งที่2ของเอ็ดเวิร์ดส์เนี่ย เกิดจาก aggressively approaching the official while continuing his use of profanity ก็คือไม่เลิก ที่จะเซ้าซี้กรรมการในขณะเดียวกันก็ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม ก็ โอเค แต่มันเร็วอาจจะเร็วไประดับหนึ่ง นะครับในการให้ technical ซึ่งมันก็นำผมมาสู่ประเด็นต่อไปว่า ถ้าลองสังเกตดูเนี่ยรู้สึกว่า Timberwolves เนี่ยจะเป็นทีมที่เสียผลประโยชน์จากการเป่าของกรรมการค่อนข้างบ่อย นะครับ หลังจากที่เอ็ดเวิร์ดส์โดนไล่ออกไปเนี่ย เรียกได้ว่ารูดเลยนะฟอร์ม Timberwolves ในเกมนั้น จบเกมแพ้ไปเละเลย นะครับ ที่น่าสังเกตคือเนี่ย คาร์ลแอนโทนีทาวน์ก็เหมือนจะไม่พอใจ งงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมาทำไมอยู่ดีเพื่อนกูโดนไล่ออกไปวะ แกก็เริ่มหงุดหงิดแหละ เริ่มหงุดหงิดเสร็จ ฟอร์มทีมก็โดน run ชุดใหญ่อีกก็ยิ่งหงุดหงิดเข้าไปอีกแต่เกมก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเละเทะอะไรมากตอนนั้น จนมันมีจังหวะหนึ่งที่ ทาวส์เนี่ย ยิงลูก fadeaway ข้ามหัวโอคองวูเข้าไปแต่กรรมการเป่า ลงไปแล้วนะแต้มนับไปแล้วนะแต่กรรมการขอดู replay อีกที แล้วพอกรรมการดู replay เนี่ย กรรมการก็ตัดสินว่า เป็น offensive foul เพราะว่าเหมือนมีขา แย่ออกไปจากทาวน์ไปโดนโอคองวู เกิดอะไรขึ้นครับ ก็ไม่ได้2แต้มในจังหวะนั้น และทาวน์ก็ไปโวยวาย เสียเทคนิคอลอีก ทีมก็ยิ่งเสียหายเข้าไปอีก ดู stat กันนิดหนึ่งทีมวูฟเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นทีมที่เสียฟาวล์เยอะที่สุด ในลีก นะครับ 22.2 ฟาวล์ต่อเกม เยอะมากนะ ลองจับหาร 4 ดูครับ ได้ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 4.4 ใช่ไหม ไม่ใช่ดิ 5.4 แต่ว่าใน1 quarter เนี่ย คุณแทบจะอยู่ในโบนัสทุก quarter เลย เสียเปรียบมากนะครับถ้าอย่างนี้ นั่นแหละครับมันก็เลย มีคริสฟินช์ครับโค้ชของทีมก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเฮ้ย บางทีมันก็เยอะไปนะนู่นนี่นั่นกรรมการก็ เป่าไม่ค่อย favor เราเลยจนถึงขั้นทีมเนี่ยค่อนข้างจะแบบ เสีย ทางจิตวิทยาไปแล้ว ทางทีมก็เลยไปทำการจ้างมาครับ เนี่ย bringing the consultants to counsel them on how best to go about it เหมือนแบบจ้างผู้เชี่ยวชาญมาให้คำแนะนำผู้เล่นของทีม Wolves ว่าเฮ้ยเวลาที่กรรมการเป่าให้เราเสียผลประโยชน์เนี่ย ไม่ได้บอกว่าเข้าข้างทีมตรงข้ามนะ เวลากรรมการเป่าให้เราเสียผลประโยชน์ เราจะมีวิธีการจัดการกับ สมองเรายังไงความคิดเรายังไงในตอนนั้น ผมว่าก็เจ๋งดีครับเรื่องนี้เลยเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง พูดถึงทีมที่เจอกับทีม Wolves บ้าง Atlanta Hawks ของเทรยังโอ้โห ผมเชียร์ newyork ไงหนาวเสียวแล้วตอนนี้เนี่ยเขาไล่ขึ้นมาเหลือไม่กี่เกมแล้วนะครับกลับมาเข้าที่แล้วครับ Atlanta Hawks หลังจากที่โอ้โหฟอร์มนี่บู่มากเลยหลังจากที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้ารอบชิงสายไปเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีโอกาสจะไม่มีความหวังในการเข้า Play in Play off ปีนี้ ชนะมา 6 นัดรวดแล้ว รวมวันนี้ด้วยที่ชนะ Hornets ของแอดมินฟี่ไป ผมว่า ก็ตามที่พี่สตีฟบอกครับ เขาบอกว่า Hawks เนี่ยเริ่มได้ตัวกลับมาครบแล้ว ฟอร์มก็เลย ดีวันดีคืนขึ้นอย่างนี้ ก็ใจเย็นๆครับ Atlanta Hawks ช้าๆหน่อยนะ ให้ New York Knicks ผม secure อันดับ Play-in ก่อนแล้วกันยังไม่มองถึงอันดับ Play-off นะครับ ทีมอีกทีมหนึ่งฝั่ง East ที่กำลังร้อนแรงอยู่ตอนนี้ Philadelphia 76ers ครับโห นำโดย Doc Rivers นะครับโค้ช ของพวกเขา ประเด็นก็คือผมอยากจะเล่าเรื่องนี้ก่อนคือวันเท่าไหร่วะวันเสาร์ ที่เปิดบ้านเจอ Clippers เนี่ยที่นำไปก่อน 24 แต้ม แล้วสุดท้ายจบโดยการแพ้เนี่ย มันก็มีประเด็นครับ แต่สื่อหลักไม่ค่อยเล่นประเด็นนี้กันเท่าไหร่ มันคือประเด็นที่ว่า Doc Rivers เนี่ยให้สัมภาษณ์หลังเกม มันมีช็อตหนึ่ง ค่อนข้างแรง ผมเปิดให้ดูนะ
What part of this loss would you attribute to coaching?
I don't know. Would you ask Pop that question? No, you wouldn't. So don't ask me that question. I've earned that.
แรงนะ เอาอีกทีครับ หลังเกมเนี่ยที่ Sixers โดน Clipper comeback ใส่ 24 แต้มเนี่ย นักข่าวก็ถาม Doc Rivers ว่า เฮ้ย การโค้ชของคุณเนี่ยมีส่งผลมากแค่ไหนในการที่ทำให้ทีม กลับมาแพ้ได้ Doc Rivers ตอบว่า
What part of this loss would you attribute to coaching?
I don't know.
ผมไม่รู้ครับ
Would you ask Pop that question?
คุณจะถาม Gregg Popovich ด้วยคำถามนี้ไหม เหมือนเขาพยายามเปรียบตัวเอง กับโค้ชระดับ Gregg Popovich อยู่
No, you wouldn't.
เอาโอ้ยคุณคงไม่กล้าถาม Gregg Popovich หรอก
So don't ask me that question.
อย่าถามผมนะคำถามเนี้ยเสียมารยาท ดูหน้าเขาครับ เวลามองนักข่าว
I've earned that.
I've earned that เขามันแปลว่าเฮ้ยผมสมควรได้รับเกียรตินั้นนะ ยกตัวเอง ไปเทียบเท่าระดับ Gregg Popovich เท่าไม่เท่า คิดกันเองครับผม นะครับ แต่มันก็ ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ ผู้เล่นคนนี้ โจเอล เอมบี ก็เหลื่อมๆแล้วนะ ตอนนี้สำหรับผมในการ ขึ้นมาแย่งชิง MVP กับ jokic ก็ต้องขอโทษแฟน Warrior ด้วยที่ไม่ได้พูดถึง Curry นะครับ ใน MVP race ปีนี้ ตอนนี้ เพราะว่าฟอร์มนี้ก็ หลังๆมาก็เรียกได้ว่าตกลงไประดับหนึ่ง Embiid ครับ 13 เกม 14 เกมแล้วด้วยซ้ำ วันนี้ก็น่าจะกดไปเกิน 30 แต้ม 14 เกมล่าสุดครับ ดูแต่ละเกมครับ 40 50 32 32 25 31 31 31 โอ้โห แทบจะ 30 กว่าเกือบ 40 ทุกเกมเลย มันไม่แปลกครับที่ Sixers จะอันดับทะยานขึ้นมาได้ระดับนี้ 10 เกมหลังสุดชนะ 7 แพ้แค่ 3 นะครับ ก็อยู่อันดับ 6 ของฝั่ง East ผมว่าการันตีแหละ อย่างน้อยก็ Play In อย่างโง่ๆก็ Play In นะครับ ไม่ชมไม่ได้จริงๆ Joel Embiid แต่แค่ดูซิว่าจะเทรดไหม อยู่ที่ GM Daryl Morey ด้วยว่าใจพอหรือเปล่า ที่จะแบบเชื่อสักที execute deal สักที เปลี่ยนเบนซิมอนไปเป็น asset อะไรที่ทำให้ทีมของคุณเนี่ยมีโอกาสมากขึ้นที่จะคว้าแชมป์ปีนี้ดีกว่านะครับ เรื่องต่อมาอันนี้ก็ต้องพูดเหมือนกัน เมื่อกี้พูดถึง Curry ไปแล้วก็ต้องขอพูดนิดนึง วันก่อนนี่มันเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมดูสดนะเกมเนี้ย เป็นเกมที่ค่อนข้างอึดอัดเลยสำหรับถ้าผมเป็นแฟน Warrior ผมคงอึดอัดมากกว่านี้แน่นอน คือผมก็แอบเชียร์ Warrior ไง ผมอึดอัดว่ะ ดูแล้วเฮ้ย Curry อะไรวะ ทำไมนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น ผมไปดูสถิติมา 5 นาทีสุดท้ายเนี่ย Curry มี field goal 3แต้มแบบ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะ แต่เกมนี้เนี่ย เกมที่เจอกับ Rockets เนี่ย เป็น Curry ครับ ที่ยิงลูก buzzer beater ลูกสุดท้าย ช่วยให้ทีมสะพานทองเนี่ย เอาชนะทีมจรวดไปได้ ถือว่าเป็น win ที่พวกเขาต้องการมากเลยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ฟอร์มแพ้มาเกม 2-3 เกมติดได้ เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเห็น สเตฟาน Curry ยิงลูก buzzer beater quarter 4 ปิดเกมลง ใครเคยเห็นจังหวะอื่นบอกผมมาได้นะครับ แต่ผมพยายามนั่งคิดแล้วเว้ย มันไม่มีจริงๆนะ หรือว่าเป็นหรือ Curry เป็นผู้เล่นที่ไม่คลัตช์หรือเปล่า ผมไม่อยากจะคิดแบบนั้น เพราะแต่ก่อนเขาก็ ผมอาจจะจำตอนเขาปีเขา MVP ปี 16 ติดตามากไปหน่อยคือ ลูกที่ยิง OKC อ่ะ คือมันติดตาผมมากเลย ลูก OKC ไม่ใช่ buzzer beater นะ อย่าลืม ลูกที่เขายิงแบบเกือบครึ่งสนามอะครับ ที่วันนั้นยังมีดูแลนกับ westbrook อยู่ที่ OKC ปี 16 เดือนประมาณเดือน 2 ได้ แต่ลูกนี้เนี่ย เป็นลูก buzzer beater ลูกแรก ที่ผมได้ดูด้วยฝีมือ Curry อีกประเด็นหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นร้อนเลยในโลกออนไลน์นะครับ เกรสัน อาร์เลนครับ ไปทำ flagrant foul ใส่ AC Alex Caruso ตอนแรกผมก็นึกว่าไม่ได้มีอะไรครับ แต่ผมไปดู replay แล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะแรงระดับหนึ่งเลย ไอ้ contact แรกอะ ไอ้ฮิตแรกอะ ผมว่าก็โอเคก็เป็น hard foul ให้ flagrant ได้ แต่ไอ้ follow through เนี่ย ไอ้การที่เขาเอามือไป ไม่รู้จะไปเหวี่ยงทำไม มันชัดเจนว่ายังไงก็ต้อง flagrant two นะครับเกรสันอาเลนนี่ มี ชื่อเสียงในด้านนี้มาตั้งแต่เล่นมหาลัยแล้วนะ ในตั้งแต่สมัยยูดูคแล้วเรื่องการเล่นสกปรกเนี่ย หลังๆนี่เหมือนจะภาพลักษณ์จะเปลี่ยนไปนะรู้สึกจะปีเนี้ย ที่ เงียบเลยไม่ได้มีพฤติกรรมฉาวโฉ่อะไรแต่พอมาเจอลูกนี้เนี่ยโอ้โหคนเลยกลับมาเพ่งเล็งอีกที นะครับเรียกได้ว่าเดือด กันทั้ง Twitter ทั้ง Facebook เลย ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ว่าเหมือน Twitter ของ Bulls กับ Bucks น่าจะเปิดวอร์ใส่กันเปิดสงครามใส่กัน นะครับไปลองหาดูกันได้น่าจะลบกันไปแล้วมั้งแต่ลองไปดูใน YouTube น่าจะมีคนเซฟไว้นะครับผม สรุปก็คือ Alex Caruso เนี่ยข้อมือร้าวนะครับจะพักประมาณ 6-8 สัปดาห์ ขณะเดียวกันเนี่ย Bulls นี่ก็ยิ่งยวบเข้าไปอีกล่าสุดลอนโซบอลก็เจ็บไปอีก พักพอๆกัน เรียกได้ว่า backcourt เนี่ย หายทั้งคู่ ตอนแรกที่ว่าจะเทรดโคบี้ไว้เนี่ย อาจจะไม่แล้วอาจจะเก็บไว้ ใน 2-3 เดือนนี้ สงสารจริงครับ Chicago Bulls กลัวว่าจะรูดจริงๆฟอร์มเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ อยู่อันดับ3ของฝั่ง East นะครับอย่าลืมว่าอันดับ7 Hornets เนี่ยตามอยู่แค่3เกม ถ้าไปเล่นแพ้ ฟอร์มแย่ๆอาจจะโดนแซงได้ นะครับก็ประมาณนี้รู้สึกช่วงนี้มี hard foul เยอะนะมีแบบการทำฟาวล์กันแบบ กลางอากาศเยอะ ล่าสุดก็มีอะไรอะเทเลนฮอตตันทักเกอร์ lakers เจอกับแมจิกไป ป้องกันเจเลนซักส์ไม่รู้นะผมก็ไม่ได้เข้าข้างใครนะแต่ผมรู้สึกว่าลูกนั้น ไม่รุนแรงเท่าเกรซันอาเลน หรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับผมแต่ผมแค่มองว่าลูกเนี้ย ลูกอาเลนเนี่ยมันรุนแรงเพราะว่ามีแถม และดูเจตนากว่า THT มันก็ ผมก็เขาก็ยกมือ อะไรแบบนี้นะครับผมวันนี้ก็มีเคลลี่อูเบร ทำใส่ใครไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้ว รู้สึกจะฮันเตอร์นะเบอร์12 ดีอังเดฮันเตอร์ คือเกมมันขาดไปแล้วอะ quarter 4เหลือไม่ถึงครึ่งไม่ถึงครึ่ง quarter 4เกมขาดมาก เคลลี่อูเบรไป clothesline คล้ายๆ clothesline อะไรหรือเปล่าผมดูแป๊บหนึ่ง เอาไม่เป็นไรไม่เสียเวลาเอาเป็นว่าไปทำฟาวล์กลางอากาศแล้วกันนะครับ รุนแรงไหมก็รุนแรงแต่คงไม่ได้เจตนาเท่ากับเคสนี้เหมือนกันไม่เท่ากับอาเลน นะครับผมยังไงก็ ฟังหูไว้หูนะครับอย่าเอาคำพูดของผมมาซีเรียสมากนะครับผมมันก็เป็นมุมมองนะ สรุปตารางนิดนึง ฝั่ง East เป็น Miami Heat ครับนำอยู่ชนะ 30 แพ้ 17 นำ Brooklyn Nets อันดับ 2 อยู่แค่เกมครึ่งเกมนะครับ ฝั่ง East ที่น่าสนใจเนี่ยมันคืออันดับ 8 จนถึง 12 เนี่ยตอนนี้นี่มันค่อนข้างดุเดือดเลือดพล่านเลย ฝรั่งเขาเรียกว่า the battle for mediocrity mediocrity แปลว่าความ เฉยๆ ความกลางๆ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอันดับ 8 ถึง 12 เนี่ยแย่งกันเข้า play in และการเข้า play in เนี่ยคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคุณเป็นทีมระดับแบบ จะแชมป์ ก็ไม่แชมป์ จะแทงก็ไม่แทงเพราะนั้นมันก็อยู่ระดับกลางๆไง จริงไหมเซลติกแรปเตอร์วิซาร์ด knicks ฮอก มาสู้กัน ผมว่าสนุกแน่นอนครับ แบบจะเข้มข้นกว่าเดิมแน่นอน ฝั่ง West บ้างล่ะ ฝั่ง West ก็เรียกได้ว่าอันดับ 6 ไปจนถึงอันดับ 10 เนี่ย 10 ไหม ไม่อะ 6 ถึง 9 ก็ ยัง เรียกว่าอะไรเดียไม่ห่างกันจนถึงตามไม่ทัน นะครับ เดนเวอร์ที่มี Jokic เป็นซูเปอร์มหาเดอะแบกเนี่ย ถ้าวันไหนเขาไม่มาขึ้นมาเนี่ยก็แพ้ได้ง่ายเหมือนกัน มินนิโซตาที่ผมบอกยังมีปัญหาเรื่อง mentality อยู่ ยัง put on a streak ไม่ได้ ยังชนะติดๆกันสัก 4-5 เกมไม่ได้ ก็เลยอาจจะยังแซงยากอยู่ Lakers นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ คือ ยิ่งตอนนี้พอเขามา road trip ฝั่งตะวันออกด้วย และเจอทีมแข็งๆทั้งนั้น น่าจะยังขึ้นไปแซงไม่ได้ในแบบเร็วๆนี้ Clippers ตอนนี้ก็กำลังมีปัญหาอยู่ นะครับ ผู้เล่น บาดเจ็บไปเยอะเหมือนกัน อาจจะอันดับ เวียนกัน สลับสับเปลี่ยนกันไม่ได้เยอะมากแหละ 6-9 เนี่ย แล้วก็ดู 10 ถึง 13 ไหม10 ถึง 13 เนี่ยห่างกัน 3 เกมครึ่ง ก็แต่มีแค่สปอตเดียวให้แยกนะครับ ก็อยู่ที่ว่าจะเชียร์ใคร Portland Trail Blazers ที่ แอนโทนี ไซมอนเนี่ยเล่นดีขึ้นมาก็น่าเชียร์ New Orleans Pelicans ที่โอ้โห ก็วันก็ได้แต่รอไซออนกลับมา ถ้าไซออนกลับมาเนี่ยผมว่าไม่แน่ อยากดูเหมือนกันนะครับ Kings ก็ เนี่ย 10 เกมหลังสุดชนะ 2 แพ้ 8 เนี่ยมันก็ ไว้ใจอะไรไม่ค่อยได้มาก เช่นเดียวกับ Spurs นะครับ สนุกแน่นอนครับ NBA 2-3 เดือนต่อจากนี้ที่ก่อนจะเข้า Play Off ทีมหลายๆทีมมันต้องเอาแล้วไงมันต้องฮึดแล้วไง อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ Week นี้นี่เป็น week ครบรอบการจากไปของโคบี้ไบรอันนะครับครบรอบ2ปี เดี๋ยวเราจะมี คลิปพิเศษนะครับให้ทุกท่านติดตามดูกันได้ในวันพุธนี้ นะครับส่วน NBA Tonight วันพฤหัสนี้จะขอเลื่อนก่อนนะครับเนื่องจากแอดมินทุกท่านติดธุระนะครับผม ส่วนวันอังคารวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมี Let's Go episode 2แขกรับเชิญก็หน้าเดิมๆครับ เพื่อนน้อย พี่สตีฟครับ น้องก๊อตนะครับ Double Clutch Basketball ก็ให้ทุกท่านมาติดตามชมกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณอีกครั้งครับที่รับชม NBA Weekly Podcast episode 12 แล้วพบกันใน episode หน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ